ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งครับที่กลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางใจเบาๆที่เข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนกระทั่งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตรึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลนั้นเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกันและขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวารวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวารวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวารวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกโรคพยาเว ราโสกาสตุจุปัทวา อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเส ทิทนัง ลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวเส เทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา
โสทิภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมหามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ